โอ้ย โอ้ย ไอ้ขา สวัสดีครับน้องชาย โอ้โห มีรายการนัดใหญ่เพชรยินดีซูเปอร์ไฟท์วันพฤหัสที่ 17 กุมภาพันธ์นี้เจอกับใคร
ครับผม เจอกับฟลุ๊คน้อยครับ
ฟลุ๊คน้อย ฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยว ฟลุ๊คน้อยเกียรติฟ้าลิขิตหรือว่าฟลุ๊คน้อยมวยเด็ด789 ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีเสื้อแล้ว
ครับผม ครับ
ย้ายที่ซ้อมเรียบร้อย ก่อนหน้านี้เคยซ้อมที่เพชรยินดีกับเราด้วยนี่
เคยมา
พักหนึ่ง
พักหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาแล้วเรารู้สึกว่าแม่งเฮ้ย
ก็ครับ
กังวลอยู่เรื่องนี้คือมีไหม
ก็เราก็ตั้งใจซ้อมครับ ก็ ก็ แข็งแรงครับ
หลังๆเขาฟอร์มดีมากแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมาเยอะเลย
ครับผม
ตรงนี้เรากังวลไหม
ก็ไม่ได้กังวล
ไม่กังวลอะไรเลย ทำไมถึงไม่กังวลการชกแต่ละครั้งเราก็ค่อนข้างไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ด้วย
ครับ
คิดว่าสภาพร่างกายจะมีปัญหาไหม
คิดว่าไม่น่ามีครับเพราะว่าถึงจะไม่ได้ต่อยต่อเนื่องแต่ก็ ไม่ได้
ไม่ได้ทิ้งร่างกาย
ไปไหนครับก็อยู่
ไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลยแสดงว่าซ้อมมาตลอดล่าสุดชกที่บุรีรัมย์กับเพชรดำไอ้กับเหนือธรณี ชนะมาหลังจากไฟนั้นก็คือไม่ได้ชกเลย ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภา2 เดือนกว่าแล้ว ถือว่า3 เดือนพอดีถ้าชกวันที่17เนี่ยประมาณ มันจะอืดมันจะช้าไหมหรือว่าปกติเราก็ชกประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับปกติก็2 เดือน
2 เดือนที3 เดือนที
ครับ ครับผม
รอจนหงำเหงือกไปเลย อ้าวไฟนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยเพราะว่าเราจะป้องกันแชมป์ทรูด้วย135 ปอนด์ก็เห็นว่ามีการขออนุมัติชิงแชมป์ด้วยของเวทีราชดำเนิน จะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่ามีเข็มขัดแชมป์เดิมพันแน่ไฟนี้มีความสำคัญยังไงน้อง
ก็ ก่อนอื่นก็ดีใจครับที่ได้ป้องกันแชมป์ของเวทีมวย ทรูโฟร์ยูครับเพราะว่ามีค่าชนะก็มีเงินรางวัลให้อีก50,000
ครับน้อง อืม อันนี้สำคัญที่สุดเลยสิ
แล้วก็ถ้า ได้แบบ
ชิงแชมป์ราชดำเนิน
ได้เงินอีกก็ดีเลยครับ
ดีเลยใช่ไหมเป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูลเราด้วย
ครับผม
ตื่นเต้นไหมพอรู้ว่าจะได้ชิงราชดำเนิน
โอ้ตื่นเต้นครับ
เคยได้ชิงของเวทีราชดำเนินไหม
ยัง ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยโอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ว้าวแล้วเจอของแข็งกำลังสดอย่างฟลุ๊คน้อยด้วย
ครับ
มวยชิงแชมป์เหมือนเนื้อเขาก็ต้องมาเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่
เรามีการเตรียมตัววางแผนไงไปบ้างน้องไปนี้
ก็แก้ทางดูคลิป
ดูคลิปใช่ไหมฟลุ๊คน้อยไม่มีอะไรหลังๆมีลูกเตะก้านคอ
ใช่
มงคลเพชรที่ว่าเจ๋งๆยังเสร็จ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเพชรดำ
ประมาทไม่ได้เลย
ประมาทไม่ได้นะคิดว่าจะเอาชนะได้ไหม
ได้ครับ
จากการเตรียมตัวของเราแบบนี้
ได้ครับได้
ส่งมาเขาเดินหาเราแน่นอน
ครับผม
แก้ไงบอกแล้วเผื่อแฟนมวยเขาอยากจะรู้
ก็ตามสไตล์ตัวเอง
ตามสไตล์ของเราเองแข้งซ้ายหนักๆและนี่เห็นว่ามีความสำคัญมากเพราะว่าเสี่ยโบ๊ทเองตั้งใจจัดทุ่มทุนจัดเพื่อที่ให้แฟนมวยกลับเข้ามาดูมวยรายการดีๆเรามีอะไรจะบอกกับแฟนมวยหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาดูมวยหน่อยไหมน้อง
ตั้ง ครับ ก็อยากจะฝากรายการนี้ด้วยครับ วันที่17ก็ เป็นการชิงแชมป์กันหลายคู่ครับแล้วก็มีแต่คู่มวยมีแต่มันๆทั้งนั้นครับอยากให้ พี่น้องแฟนมวยเข้ามาดูกันเยอะๆครับ
ครับผมก็รอติดตามชมและเชียร์เพชรดำเพชรยินดีคาเดมี่หรือว่าเพชรดำไก่ย่าง5ดาวนี่คืออดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ONE Championship ในรุ่นฟลายเวทนะครับชกเพียงคู่รองในช่วงแรกเท่านั้นเองคิดดูแล้วกันครับว่าคู่มวยในรายการจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนขนาดดีกรีแชมป์โลกอย่างนี้ยังชกเพียงคู่รองแต่ไม่ใช่คู่รองแบบธรรมดานะเพราะมีการชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ด้วยอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพชรดำรอติดตามชมครับวันอาทิตย์นี้วันที่17นี้ขอบคุณมากครับน้องสวัสดีครับ โอเค thank you.